อืม สู่ปลาแล้วแล้ว
เมนูแรกอะปลาเผากินกับตำบักหุ่ง
เฮ้ยแซ
แซ่บๆพี่น้องเอ่ย
่บๆพี่น้องเอ้ยอืมดังได้บ่น้อไฟ
อันนี้สำหรับมื้ออื่น
อันนี้ปลาหรืออะไรคะนี่น่ะ
บ้าง
เธอจะทำอะไรนั่นสมหญิง
ฮะ
จะทำอะไร
จะเอาออก
เอาอะไรออก
เอาปลาออก ขอให้เกยเปิดคนเด้อขอโทษนะ ทำไม่ได้เนี่ย
ทำไม่ได้
ทำให้แม่ทำให้แม่ กำลังมองหน้าอยู่
ฮะ
อย่าอย่า
เดี๋ยวไปเยอะ อ่ะ อืม ปลา
ขอชิมก่อน
ยายท่านนี่กับหัวต้นต้นมึง พูดดีๆฉัน
ใส่บักนาวเด้อ
อืมโอ้กินบักนาว
อืม
บ่สมบ่
กิน บอจ้า
อุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ
ประมาณเถอะเนาะ
อืมมันน่ะ
เอามะนาว
อืมเอาบักนาวบอกบักนาว
บวกมะนาว
มะเขือเทศ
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 โอ้ย
ปู ดคืองามแท้
<laughs> อืมน้ำลายแตก
ส้มปากปะ
สมปากวะ <laughs> ข้าวเหนียว
เป็นจะแซ่บแท้ท่อน
เจ้าของปากใหญ่ก็กินคำใหญ่โพด อืมพูดนะ <laughs>
เหลือเต็ม แบบนั้น กินไปแล้วอ่ะ
อืมกินบักนาว
มุกอ่ะมุก
อืม
เบิ่งจังหวะ นั่นน่ะเด้อหัวรถ
อืม
ผักสดๆเด้อบักนาวเด้อ
ห่อด้วย ห่อด้วยมะนาว
ในมันว่าออก
บักเขือเทศ
เอาอืม
บักนาว
ชิม อืมสองอืมปั่นแฮมเบอร์เกอร์
พูดอ่ะ เป็นหน่วย
มะนาวในถาดนี้เป็นของเธอคนเดียว
ตามเข้าไป
อืม อืม
มะนาว
<laughs>
มันจะแซ่บแท้
อืม